สวัสดีครับผมบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ สวัสดีแม่แม่พี่พี่นานา เอฟ ซี ครับผม เมื่อนี้บ่าวบอยแล้วกับพี่ห้อยดินนะครับพากันมาเลาะเบิง หน่อไม้โจดครับ หน่อไม้โจดบ่แม่นหน่อไม้ไรเด้อครับผมพี่น้องหน่อไม้โจดนะครับผมพี่น้อง เมื่อนี้สิโศกสิหมานบ่ครับเดี๋ยวจังไดไปติดตามกันครับสวัสดีครับ ครับพี่ห้อยดินครับ กำลังไปครับผม มาคนละหม่องครับพี่น้อง มาคนละหม่องละแกครับมื้อนี้ครับ มีหน่อไม้ไผ่ป่าด้วย แดงจึงคืงเลยหน่อไม้ไผ่ป่า นี่ หน่อไม้ไผ่ป่าพดไม่หักครับ โอ้สามหน่อครับพี่น้อง หน่อไม้ โจด เพิ่นจะ แข็งเนื้อแข็งอยู่ด้วยครับผมพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นจะกรอบครับ สำหรับผู้ที่มีฟันนะครับ <laughs> แกงแซ่บครับพี่น้องครับเพิ่นกรอบ กรอบแล้วก็มีรสหวานน้ำครับผมพี่น้องครับ หน่อหนึ่งครับ หน่อนี้สวยๆเลยครับ ฮะ เออแมน ครับ อีกหน่อหนึ่งครับ หน่อนี้พี่น้อง ครับผม ปาดหน่อไม้ใหญ่ หน่อไม้ใหญ่พี่น้องหน่อไม้ใหญ่ โอ้ย โอ้ยคือจะเอาได้พี่น้อง โอ้ยลำผักใหญ่หนึ่งครับ ปาด แต่เสียดายแท้ ออกไปได้เลยครับผม หนีบไปครับมันหนีบไป นะครับ ปาด หน่อไม้หน่อไม้ นะนี่จะหน่ออวบๆครับพี่น้อง อุ้ย นี่นะครับ อีกหนึ่งพระนางสวยๆ สวยๆสวยๆ ครับ สายธารน้ำไหลครับ อ๋อ หน่อไม้ พี่น้อง นะครับ งามงามแต่งามว่า นี่ขออ่อนๆนะครับ มองนี่ครับผม อ่อนๆหน่อไม้เจ้าอ่อนๆ <coughs> ดังเปาะ นี่นะครับ เอา <laughs> ก็เจ้าหักไปแล้วครับ ฟ้าห้องคึมๆแล้วครับพี่น้อง หน่อไม้ เป็นหน่อสวยๆครับ ตื่นจะทวงลูกหลานเด้อขน่อย มามองเพิ่นนะครับผมพี่น้อง ครับ มามองเพิ่นก็ขอเพิ่น อึ๊บ
บ่าวบอยครับ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ <laughs> หมุนก่อเดียวกันนี่แหละพี่น้อง มันจึงเป็นตาย้าน ฝนกะสิมา หากะสิแลน มืออื่นหยุดเฮ็ดบุญครับผมพี่น้อง หยุดเอาบุญหนึ่งวัน อีกนอนหนึ่งครับพี่น้อง ครับ หืม หืม เอียง เอามือนอนเท่ากับมานี่ล่ะ โอ้ยก่อนนี่พี่น้อง ขออยากขอกินเด้อเจ้าที่เจ้าทางครับ หาหน่อไม้นะครับผม ครับผม ก่อใหญ่ไม่พ้นเขาแต่ว่ามันอะไรนี่ ทุบแกงครับพี่น้องครับ อืมนอนนี่ครับ คุณอีกนอนนึงครับผมโอ้ยหาทางเขากันพี่น้อง สวยสวย ยางอ้อมครับ ขอเป็นกอข้างในครับผมพี่น้องมีบ่ครับ นอนหนึ่ง อีกหนึ่งพะนา กอข้างในครับ มีไหมเอ่ย มีหนึ่งพะนางครับ มีนอเดียวครับผมพี่น้อง อ๋อนี่ดีนอหนึ่งครับ นอสวยๆ เออ หน่อไม้ พี่พอดีมันตกใจ บ้านเขาเจ้าครับ เป็นย่างไปเป็นพอพอดีมันตกใจ หม่องเพิ่นอยู่ อุ้ยอ้ายเพิ่นนั่นนอหนึ่งนอบักใหญ่หนึ่งอ้ายนั่น พูนก้อนนั่น อืมเพิ่นก็เอาไป ใส่
สี่เหลี่ยมเป็นอิฐตอกออก
อืมเพิ่นอันนี้แหละล่ะเพิ่นไป เพิ่นบ่อยู่แล้วล่ะ ไปเกิดไปค้านแล้วล่ะ นอนใหญ่แห้งนังวะ
เพราะว่ามันก็จะเห็นของน้ำใส่
นี่ แม่นหมดต้นนั้น
ใช่
แถวผล ลักปูนน่ะ อนุญาตบาดคำเด้อขาหน่อย หาไปนำตื่นไปนำ
หาหน่อไม้ไปอย่างที่กินข้างนอก
มีบ่ มาเขาเจ้าก็มาอยู่ขออนุญาตบาดคำเด้อขอหน่อย
อันนั้นเป็นรักปูเนี่ยเป็นซีรีส์ พี่สาย
เอาขอเขาจะมาเอาน้องใหม่ ครับ สวยๆครับ
โอ้ย
เปียวมากข้างนอกพี่
ไปไปไป สาวสาวเรียนออกแล้วพี่น้อง
โอ้ยมันบ่ตื่นบ่ถ่วงเขาดอกเขาขอเพิ่นละล่ะ เขานี่ละตื่นเพิ่น
ขออยากขอกิน
เฮาละตื่นเพิ่นเพิ่นบ่ตื่นเฮาดอก
เป็นบ่ตื่นเฮาเด้อ
อ๋อเฮาตื่นเบิ่น
เฮาตื่นเป็น
<laughs> บ่มีเหรออ้ายสุดก่อหน่อไม้ทางนี้เฮาต้องย่างไปทางพุ่น จะพาเขาอันจะพาเขามาหยังดอกพี่เฮาดิดก็ได้
อย่างนี้เขาลืมเขียนต้นไม้ยางตา
น้ำเป็นตะขาบเนี่ยเป็นเป็นทอหรือเป็นอิหยัง
คติสิคติสิ กิงกรณังคเตสิอหังกิตังชานามิชานามิ คเตสิ
คะเตสิคะเตสิ
กิงกรณังคเตสิอหังกิตังชานามิชานามิคเตสิคเตสิกิงกรณังคเตสิอหังกิตังชานามิชานามิ
คะเตสิคะเตสิอหัง
ย่างไปกี่กระไดตัว
บ่ก่อนนี่ผมบ่ทันได้เบิ่งนี่ อันฟังทางแดนนั่นเบิ่งแล้วบ่ แดนนั่นนั่นแดนพี่คันน่ะ
อืม
เบิ่งแล้วบ่ไปทางพุ่นปะ ย่างไปทางพุ่น แดนที่ว่าอยู่ติดพี่ขันน่ะนะ
เรื่องแล้ว
เอาจะไปแต่ตอนไหน
บ่าวบอยปอ
อย่าว่าเขตต่อภาษาคัก
เออ โอ้โหอยู่ไกลขนาดนี้พี่น้อง
ปราสาทก็เป็นปราสาทนี่ครับมองกันเข้าเจ้า
บ่าวดินไปเห็น
มองเข้าเจ้าตายโหงนะครับผมพี่น้อง
บ่าวดินไปเห็น
ครับ คนนี้อู้ยคนออกไปไม่ได้พี่หัวดิน พี่ เอาบ่แม่นเจ้าบ่หัก
บ่บ่ได้เขามานี่เลย
นั่น
นี่
อ๋อค่อยหักไม่ไหมนี่นี่นี่
จักแล้วจะไปมาเอาแล้ว
นี่ เบิ่งแน่นี่
เขาก็สิมาหาตัว
ปาดบักหลายนอนนึงด้วยนี่อ้าย
กูน่ะนอบักไงก็จะมาเอา
เต็มเลย มิจะนอนใหญ่ๆเขาเจ้าหักเอาไปละ เขาเจ้าเอาไปแกงครับ ทุบแกงอ๋อนึงก็ได้แซ่บนึงคนนี้ครับผมพี่น้อง
เอาหรือเปล่า
เอาหมดแล้ว เขาไม่เอาไว้ให้เราเลย โธ่น่าสงสารจัง
นี่
ปาดนอนนี่ นั่นไอ้นอนนึงเอาน้ำเนี่ยค้างกันน่ะ
อ๋อ ใส่
สองสามนอนน่ะหักได้หมดเลยนะ
ใส่
นั่นดีข้างใน นั่นอีกนอนนึงอ่ะ นี่หักเอานี่ โอ้
อีนอนนี่
ใส่
ยังไง
นี่ดีนอนนึงข้างกัน นอนนึงข้างกันนี่ไอ้โอ้ย พี่
อู้ตัวนี้พี่น้อง
ป๊าดนอนนี่ไอ้คือจะเอาได้ ฮะ
เดี๋ยว
สมัยใหญ่ครับ อ๋อ
ว่าไงบ้าง
อืม
มันอ่อนนะครับน้องไม้โจด
นะครับ
น้องไม้โจดนะครับ
เตรียมตาปีลี่
หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง
อืม ไปบ่กลับรับบ่ตื่นฟื้นบ่มีหนีบ่พ้น อันคนเฮานอละแม่ มีเกิดแล้วมีแก่มีหนุ่มแล้วก็เฒ่า คนเฮานี่แม่นดังกัน
สรุปคลิปเลยเหรอ
เดี๋ยว เอ้ยนอนจดสองนอนพี่น้อง ขออนุญาต แคปเจอร์ เห็นสองหากก็เข้ามาเห็นสองนอบักใหญ่เลย เห็นสองนอบักใหญ่เลย โอ้ย ขอบคุณนะครับ อวบอวบเลยครับพี่น้อง ฝนตกเหรอพี่น้องผม
ฝนตกแล้วครับ
ฝนตกรินริน
สรุปคลิปปะ
วันนี้ไปไกลไม่ได้ครับฝนตกพี่น้องนี่ครับผลงาน กระตาบ้าบอยครับวันนี้ ไอ้อยากกระตาไหม ครับ หน่อไม้มีแต่หน่อไม้สวยๆเลยครับผมพี่น้อง หน่อไม้โจด ครับผม ตาบาบอยครับกระตาเพียงหัวดินครับผม หน่อโจดหน่องามงามพี่น้อง นี่ก็โศกหมานคือเก่าครับ สองไอ้น้องหากิน หยังกะมันครับผมพี่น้อง <laughs> พี่น้องเพิ่นพาว่า ครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ลูกหลานครับบาบอได้ดีที่อีสานพี่หัวดินที่อีสานสาวเมฆอีสานพะเลาะครับ กระท่อมน้อยสามหลังฝากตอนพี่น้องเป็นวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานะครับ เบิ่งแย่งฮักแพงทุกๆกำลังใจกับขอบพระคุณหลายๆด้วยครับผม ครับ หากพี่น้องมีช่องที่ชื่นชอบอยู่ แล้วนะครับ จังใดก็ฝากอีกสามกระท่อมน้อยหลังสามกระท่อมน้อย เป็นกำลังใจให้ลูกหลานบ้าบอยแล้วก็พี่เฮอดิน สามีอีสานพะเลาะไว้น้ำนี้ด้วยครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ้าบอยก็ขอขอบพระคุณ และเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกๆคนขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขคนครับผม สวัสดีครับพบพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ บาย
คือมันอะไรแท้
จับไผได้หลายกว่ากันจอดจอดจอด จอดจอดจอด นี่พี่น้องน้องไม้ไฟป่าเพิ่นไปกอมาครับ ว่าบ่อยบ่ได้เขาดงครับมื้อนี้บ่ได้เขากอน้องไม้ไฟป่าครับโอ้ยสอบยามหนึง
เออ เอาไปต้ม
ไป
อืม
เป็นเอาไปถุง
เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงอันนี้ก็แม่น
ทำไมถุงแมน
ถุงนี้ก็แม่น ช่วงว่างหันเนาะช่วงที่ว่าบุญนั่นเนาะหน่อไม้หลายคักเนาะ
อืม
ช่วงที่อันบ้านเฮาหยุดนะ
พวกยายไพ่พวกน่ะขวมเซ่ตัวน่ะเดี๋ยวนี้
อ๋อ
มา
ไปครับ
หิวข้าวหิวข้าว
<laughs> สวยแล้ว